สวัสดีค่ะน้องฟันชายเม็ดแรกโอเคค่ะสวัสดีค่ะพี่ปายแก้มตุยอ้ามันอ้วนนะดิ มันอ้วนนะมันไม่ใช่แก้มตุยแล้วมันอ้วน เมื่อกี้น้องเลนเอาลูกอมยูสุมาให้ขอบคุณนะคะเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ย คือลำพังอันเก่ายังไม่ได้ลบทิ้งเลย น้องซันชายกินข้าวกับอะไรคะวันนี้ ร้อนว่ะแม่ง ทุกคนมัมมัมกันปะมัมมัมกัน มัมมัม มัมมัมกู๊ดบอย วันนี้มีขนมจีนแล้วก็สารพัดแกงที่ กูฉันรวมอีกแล้วเข้าพรรษาสุดๆฉันรวม ไม่รู้แต่ไปกินกับพี่ปายได้ไหมได้ครับมามาเดี๋ยวป้อน กินมะเขือไหม มะเขือในแกงเขียวหวานอะกินปะ อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่จะรักจริง ดีไม่พอจะไม่โทษใครโทษตัวเอง คนไปไหนหมดแป๊บนึงขอเช็คก่อนขอเช็คคนก่อน นับยอดนับตลอดก่อน ตัวจัดการ stream เช็คชื่อหวัดดีน้องแทนครับมาไวนะ หน้าแปลกๆว่ะวันนี้ ก็แปลกทุกวัน เดี๋ยวๆขอโทษที่ไว แปลกๆงั้นเปิดอีกหน่อยดีกว่า แล้วเดี๋ยวลดไอ้นี่เอาคอนทราสต์ รักจริงที่เธอจะ แปลกว่ะ ฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอจะไม่ มาค่ะสวัสดีคุณสกาเลตค่ะ โทษหัวใจ วันนี้ค่อยรู้สึกว่าแบบว่า ค่อยรู้สึกว่าเป็นตัวเองนิดนึง เมื่อวานมัน แปลกๆทุกคนอยากกินข้าวก่อนละกัน ถ้าอย่างนั้น ขออนุญาตกินข้าวก่อน อู้ แล้วกล้องมันไปอยู่ข้างบนได้ไงนี่ รักเธอจนลืมตัวมากไปไหม ประมาณนี้แล้วกันเนาะมันขึ้นไปเยอะเกิน คนดีของเธอคนแบบไหนที่เธอรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้ง หึ ทำไมอะไร กินข้าวก่อนครึ่งแล้วโอ้เหลืออีกครึ่งชั่วโมง มัมมัมกูดบายกูดบายมัมมัม พี่ฝนสวัสดีค่ะ กูดบาย รู้สึกอยากกินข้าวขึ้นมาเลยขอบคุณ10 บิตนะคะพี่ฝนสำหรับนปหม่ำๆชอบมาก พี่ฝนกินข้าวอะไรคะ ทุกคนกินข้าวอะไรกันน้องซันชายผมน้องซันชายบอกว่ากินแกงมาคล้ายๆเขียวหวาน แกงไอ้นี่ปะ ที่รสชาติมันจะเหมือนเขียวหวานแต่ว่ามันจะออกเหลืองกว่าแบบเหมือนมันใช้พริกแกงสีเหลืองอะ อย่าลืมหน้าที่ sir yes sir อะไรเนี่ย ทุกคนกินมื้อเย็นอะไรกันอะวันนี้คุณสกาเลตกินข้าวยัง ใช่ใช่ เออพี่ก็ชอบนะมันอร่อยดี ติดตามมาแล้วค่ะพี่ปาย น้องสิตาคะ ถ้าน้องไม่มาเอาคืนพี่จะยึดแล้วนะคะ ผมกินตำซั่วอยากกินตำซั่วด้วยอ่ะ มักกะโรนีไก่ เออเมนูหลากหลายดี คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ คุณแม่เอลิ ดิฉันกำลังจะรอวอฉันทานข้าวแล้วก็รอวอ ลืมสวัสดีเดอะการ์ดอย่าลืมหน้าที่ ว่าแต่เพลงมันวนนะอืม น้องทินยังไม่มาขอฟังเพลงที่ฉันอยากฟังก่อนเดี๋ยวน้องทินมาฉันต้องโดน <sighs> เพลงหัวหลุดแน่เลยวันนี้ฉันจะไม่ได้ฟังเพลงแบบชิลๆแบบที่ฉันอยากฟังหรอ น้อยนะนี่ ตำซั่วกุ้งสด ตัวใหญ่หวานกรอบ พี่ฝนชอบกินกุ้งสดเหรอ ส่วนตัวไปอ่ะไปอะก็กินได้แต่ว่าไปไม่ค่อยชอบไปชอบกินกุ้งสุกมากกว่ากุ้งลวกแล้วอ่ะ กุ้งแช่ก็อร่อยกุ้งแช่น้ำปลาเหรอ ใช่ไหมที่กินกับมะระฝานฝานปะ เมนูแก้มเหล้านี่ อย่าบอกนะว่ากินเหล้าอยู่ ใช่เอาไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่อ่านซ้ำคุณแมว99ตัวสวัสดีครับ แมว99ตัวกินข้าวกับอะไรคะ โอเค ไก่ทอดโอ้ยอยากกินไก่ทอดว่ะแต่ว่าบ้านกินไก่แบบจะทุกวันแล้วเนี่ย ไม่ไม่พี่เลิกแอลกอฮอล์ ไป10 กว่าปีแล้วอุ้ย เหมือนพี่ฝนจะเคยบอกไปหรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ ใช่ป่าวะ เก่งอ่ะ ดีแล้วค่ะ จริงๆเลิกได้ก็เลิกนะแต่ถ้าใครที่ยังเลิกไม่ได้อ่ะก็ไปแต่งตัว แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน ไม่ใช่ละ แต่จริงๆเลิกได้ก็ดี มันดีเลยแหละ ไม่ใช่แค่ก็ดีอ่ะ ชากาแฟไม่กินแล้วอุ้ยดีค่ะ เอาแล้วเราถ้าง่วงไม่ผลจะกินอะไรอ่ะ ระหว่างวันอ่ะ แบบถ้าไม่มีคาเฟอีนเลยอ่ะ แล้วถ้าเป็นพวกชาที่มันไม่ปรุงรสพี่ฝนก็ไม่กินเหรอ แบบมันจะมีชาที่มันแบบชงเพื่อสุขภาพเฉยๆอะก็ไม่กินเลยเหรอ กินลูก กินลูกอมหวานๆอืมเก่งจัง รักสุขภาพมากอะ คือแบบปายังตัดของหวานไม่ได้เลย คือเพื่อนไปก็บอกว่าเหมือนอย่างปายอะถ้าแบบอารมณ์ไม่ดีใช่ปะคือหมายถึงว่าปายอยากกินของหวานเว้ยซึ่งมันไม่ดีอะแบบแล้วพอปายกินของหวานเข้าไปมันก็จะแบบว่าเหมือนสงบลงถูกไหมแต่เพื่อนปายบอกว่าทำแบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนร่างกายมันจะชินว่าต้องทำแบบนี้ตลอดไปแล้วมันก็จะติดของหวานไม่เลิกอะ ใช้คำศัพท์ว่าอะไรนะ insulin spike ประมาณนั้น อามทาโร่มัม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 กูดบอยกูดบอยมัมมัมสวัสดีทาโร่ค่ะวันนี้พี่กินขนมจีนกับสารพัดแกงเลย มีเขียวหวานแล้วก็แกงเผ็ดไก่อะไรสักอย่างแล้วก็แกงผัด ผัดอะไรแกงปลาดุก กินเป็นกันปะ อ่ะอ้าปากทุกคนอ้ำอ้ำค่ะ งามอ้ำอ้ำมัมมัม ชอบปลาดุก อันเนี้ยพี่ฝนแต่โดยส่วนตัวไปอะปาชอบอันนี้มากกว่าปลาดุกปลาดุกทอดที่เขาเอาไปผัดพริกแกงแล้วมันจะกรอบๆอะ แต่แบบอันนี้ก็กินได้แบบที่ว่ามันเอาไปทำแกงเลยอะ ปลาดุกทำอะไรก็อร่อยกินด้วยมางำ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 กัน ปาชอบกินแบบกรอบๆอะ มันอร่อย แต่แบบนี้ก็กินได้ เอาจริงๆคือตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านก็คือกินได้หลายอย่างมากขึ้นเพราะว่าแม่ซื้ออะไรมาก็กินแม่ทำอะไรก็กินแค่นั้นแหละแล้วเพราะเราไม่ต้องคิด ว่าเราจะกินอะไร ล่าสุด ล่าสุดเพิ่งเปิดใจกินไอ้นี่ไป เปิดใจกินมะเขืออันนี้ เดี๋ยวไปหารูปก่อน คือไปเป็นคนไม่กินมะเขือดิบ แต่ถ้ามะเขือที่มันแบบเอาไปทำแกงเขียวหวานแล้วว่ากิน แต่ว่า เนี่ยมันคือมะเขืออะไรวะแป๊บหนึ่งนะ มันคือมะเขืออันนี้ ทุกคนจะเห็นรูปไหมวะ มะเขือม่วงสิมะเขือไข่เต่าม่วง อันนี้ อันเนี้ย คือตอนแรกอะ คือไปเอาไปกินกับน้ำพริกไอ้นี่ของแม่เว้ยน้ำพริกมะม่วงอะ มันเป็นน้ำพริกแบบเนี้ยน้ำพริกมะม่วงอะใช่ใช่ใช่คือตอนแรกอะปายเคยกินอันที่มันเป็นสีเขียวใช่ป่ะแล้วปายว่ามันขมไปเว้ย แล้วพอแบบว่า อุ๊ย ฮะ เมเดียมันแคบนี่หว่า แล้วมันขมแต่ว่าไปเอาไปกินกับไอ้น้ำพริกมะม่วงอันเนี้ยแล้วมันอร่อยอันเนี้ยน้ำพริกมะม่วงอันเนี้ย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็กินกับอันเนี้ยอร่อยมากไปก็เลยติด แล้วก็ถั่วพูด้วย ถั่วพูอันนี้ อันนี้ อันนี้กินกับน้ำพริกมะม่วงก็อร่อย งงมาก เขาเรียกว่าอะไรอะเมนูตอนเด็กๆที่เรากินแล้วเราแบบว่าไม่ชอบแต่พอกินตอนโตแล้วมันอร่อยอะ ถั่วพูล้างดีๆ เพราะอะไรอะพี่ฝน มันมีหนอนเหรอหรือว่าอะไรอะ แม่ปายไปซื้อจากตลาดมา เขาก็มาล้างๆแล้วเขาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้มันแบบเย็นๆกรอบๆแล้วเขาก็เอามาให้กินเขาบอกว่าให้ลองกินดู ถ้าปลูกเองพวกไข่เพลี้ยอ๋อ กำลังอร่อยเชียวนะสวัสดีคุณไลท์แม็กครับกินข้าวรอวอนี่มื้อแรกเลยนะเนี่ยมื้อแรกของวัน ถ้าตลาดยาฆ่าแมลงว่าแล้ว ไปอาจจะตายไวเพราะว่ากินผักจากตลาดหรือเปล่า คือแมลงชอบมากพวกถั่ว นี่ชื่อ stream หรือเขียนรายงานส่งครู <laughs> ปุนไลท์อันเนี้ยมันเป็น signature ของช่องไปอยู่แล้วนะ มันต้องยาวทุก stream นะรู้ไหม ใบก็กินได้กินดี พี่ฝน ใบถั่วพูเป็นแบบไหน ใบถั่วพูคือแบบไหนไปไม่เคยกินใบมันอะไปเคยกินแค่ลูกมันอะเดี๋ยวก่อนนะใบถั่วพูไปหารูปก่อน อันนี้คือใบเหรอ ใบกินได้ด้วยเหรอ ตรงเนี้ยใช่ไหม อันนี้ใช่ปะ นึกว่าเขากินแต่ลูก หมายถึงแมลงกินใบปลูก แมลงกินใบปลูกขายก็เลยยาฆ่าแมลงเยอะ อ๋อ ก็คือแมลงกินใบเยอะก็เลยฉีดแล้วลูกมันก็โดนไปด้วย แปลว่าให้แม่ลองปลูกก็ดีเหมือนกันนะ จะได้แบบว่า ได้กินกับน้ำพริกบ่อยๆเพราะถ้าใบหมดมันก็ตาย พี่ฝนกินไอ้นี่ปะ แต่เหลืออย่างหนึ่งที่ปายังแบบว่ายังกินไม่ได้คือดอกแคร ดอกแครสีขาวๆที่เขาเอาไปแกงส้มอ่ะอันนั้นปายลองกินแล้วปายรู้สึกว่ามัน ไม่รู้อ่ะ texture มันแปลกสำหรับปายยังกินไม่ได้ กินเธอกินเธอไม่ได้กินเราได้นะคุณน้าตัวเล็กสวัสดีค่ะ คุณน้ากินข้าวกันคุณน้ากินข้าวกับอะไรคะมื้อเย็น ไปกินขนมจีนกับแกง หลายๆแกงมารวมกัน ผัดรวมแบบ ให้มันได้ feel เข้าพรรษาตักทุกอย่างรวมกันแล้วก็กินในจานเดียว ดอกแครพี่กินหัวปีลองยัง พี่กินดอกแครได้ทั้งใส่แกงส้มทั้งลวกกินน้ำพริก หัวปีไปก็กินไม่เป็นพี่ฝนไปลองแล้วแบบมันแปลกๆสำหรับปาย แต่พ่อกับแม่ปายชอบมากกินกับน้ำพริกกันแต่ปายกินไม่ได้อะ มันมีพวกยำหัวปลีด้วยปะมันคืออย่างเดียวกันปะ พรุ่งนี้ งดดูนะคะมีคนจะบินมาหาคุณน้าเพื่อนคุณน้าเหรอที่จะบินมาหา ใช่เพื่อนไหม เพื่อนหรือเปล่าหรือว่าคนเมื่อคืนหรือยังไง พวกหล่นกินกับหัวปีได้หวัดดีปีโป้คุงครับโปปีโป้ปีโป้โปปีโป้ไปชอบกินหล่นพี่ฝนชอบกินหล่นอะไร ไปชอบกินหล่นนะ หล่นอร่อย หล่นปูเหมือนกันหล่นปูก็ชอบหล่นปูหล่นกุ้งชอบหล่นเต้าเจี้ยวก็กินได้จริงๆก็กินได้หมดที่เป็นหล่น มันอร่อยอันนี้ก็เป็นเมนูที่ก่อนหน้านี้กินไม่เป็นเหมือนกัน คุณคาโก้สวัสดีค่ะ โดนเล็งหัวแน่ทำไมโดนเล็งหัวหึ คืนนี้มีคนเมาไหมคะ คุณน้ำตัวเล็กไปเหลืออยู่แค่ไปมีขวดเก่าอยู่แต่ไม่ใช่ขวดของรอบที่แล้วนะ มันเป็นขวดเก่าอยู่อะ แต่ไม่รู้จะถึงเมาหรือเปล่าอะแล้วก็มากินด้วยกันได้นะอยากกินด้วยกันไหม กินด้วย อ่ะอ่ะ ซื้อมาค่ะซื้อมาคุณน้า คุณน้าจะซื้อมาเยอะไหมอะไปมีแค่ขวดเดียวอะ ไปหาซื้อเพิ่มไม่ได้ด้วยอะตอนเนี้ย แต่ขวดเดียวก็เมาแล้วนะ บอกล่องเดี๋ยวไปซื้อได้ค่ะเขินเลยพี่ฝนเขินอะไรนี่ เขินที่เราคุยกันเรื่องอาหารแบบว่าอาหารแบบว่าคนเก่าคนแก่อย่างเงี้ยเหรอ เวลาไปคุยเรื่องแบบว่า กินข้าว ข้าวแบบพวกเมนูที่มันเป็นเมนูแบบว่า เมนูเขาเรียกว่าอะไรอะเมนู ผู้ใหญ่กินอะแบบว่า รุ่นพ่อรุ่นแม่กินอะคนในดิสกิวชอบบอกว่าปลายแก่ ก็ฉันอยู่กับยายอยู่กับยายกับพ่อกับแม่มันก็ต้องกินอะไรอย่างนี้ปะวะ เห็นมีแต่เรื่องของกินนะ <laughs> สวัสดีคุณอาแวงค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าคุณปายแก่ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณนะ แล้วไอ้หวาน <laughs> ไม่ใช่คุณนะแล้วตาลายกาดเออ ลายจริงๆลายกาดอายุมากกว่าปลายปีเดียวเองนะแต่ว่าปลายชอบเรียกว่าลุง เพราะว่าเขาทรงเหมือนลุง แต่จริงๆแล้วขอเมาส์อย่างหนึ่ง จริงๆร้ายกาจอะหล่อนะจะบอกให้นี่ เขาแต่หมายถึงว่าคำพูดคำจาเขาทรงเหมือนคุณลุงที่แบบว่า ดาบไปไหนไม่มาประจำช่องเลยดาบ stream อยู่ค่ะ นี่ดาบ stream อยู่ค่ะไปดูได้ เนี่ยค่ะ ดาบ stream อยู่แล้วก็ดาบคนอื่นไม่มีค่ะเนี่ยมีน้องไทม์คนเดียว จะพูดว่าอะไรนะ คือหมายถึงว่ารายการอะยังไม่แก่ แต่ว่าคำพูดคำจารายการบางทีก็จะออกแนวแบบว่าทรงคนแก่นิดนึงคุณลุงนิดนึง แบบเหมือนอะอย่างเวลาไปแบบ สมมติว่าช่วงที่ไปแบบว่าชอกช้ำ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไอก็จะเข้ามาบ่นให้รายการฟังอะไรเงี้ยเออรายการก็จะแบบว่าให้มันดีๆนะ LeeMieu เลิกคุยก็คือเลิกคุยนะให้มันดีๆอะไรประมาณนั้นแล้วก็แบบว่าก็ดูให้มันดีๆ นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นไปก็เลยแบบว่าเรียกว่าลุงกาบ แล้วเขาก็ติดเหล้าติดเบียร์ไปก็เลยนั่นแหละ เรียกว่าลุง แล้วก็บอกคนอื่นว่ารายการจะ40แล้วแต่จริงๆแล้ว รายการ อายุมากกว่าไปแค่ปีเดียวแค่นั้น นี่แล้วกูปิดเสียงในดิสหพันธ์ด้วยกูโคตรเก่ง ขอฟังเสียงในดิสพันธ์ก่อน แต่ถ้าทุกคนอยากดูวอลตึงๆก็ไปดูที่ช่องรายการได้นะคือของปายมันอาจจะแบบไหลๆนิดนึง ขอบคุณ follow ค่ะคุณ The Romantic The Roman The Romantic The Romantic หรืออะไรวะ X P X X คุณแวร์อีทสวัสดีค่ะกำลังเซ็งเพราะไม่มีธีมดูเลยค่ะอุ้ยคุณน้าไม่ควรธีมเยอะแยะ นี่ไงไปก็อยู่ด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าไปไม่ไปกินเหล้าไปก็อยู่ด้วยค่ะ ให้เธอบอกให้ฟัง แย่ละสาวขี้เหล้าไม่ได้ขี้เหล้า จริงๆไม่ได้เป็นคนชอบกินเหล้าแต่ว่าชอบไปแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็ไปเต้น แล้วก็ชอบบรรยากาศร้านเหล้าเฉยๆค่ะ ถามเพื่อนได้เลยไปเนี่ยกลับมาก็ทรงดีตลอด แต่เต้นเต้นเละเลยเต้นแบบเต้นยับ ข้าวยังไม่อิ่มเลยนี่เราต้องวอแล้วนี่เพราะว่าขึ้นช้าพรุ่งนี้เปิดวิลล่าสามสาว เพื่อนคุณน้าเหรอเพื่อนคุณน้าที่จะบินมาหาเหรอใครบ้างนี่ ค่ะอ๋อที่จะบินมาอันนี้คือเพื่อนใช่ไหมไม่ใช่คนที่เล่าให้ฟัง อาจจะมีสามจุด หมายถึงยังไงสามสาวสามหนุ่มเรียกเด็กมาเหรอ เรียกเด็กมาเอ็นเหรอ สนใจเรียกรายการไหมคะ โอ้ยแล้วไปไม่มีดีเน่อะไปยังไม่ได้เอาดีเน่มาคืนเลยอะ เอ็นสถานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆคุณนะค่ะ อืมวาร์ปไกลจัง ต้องเอาใบวาร์ปอะ ยังไงนี่ ทุกคนคะไปว่าปันต้องปิดจอวออะเพราะว่ามันนี้มันเป็นวอแบบว่า จอใหญ่ปะ ขอดูจอใหญ่ก่อนไม่มั่นใจ <laughs>